เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าเกิด giannis จะมากับ Warriors จะเป็นไปได้ไหมที่แฟนๆ อย่างพวกเราจะได้เห็น giannis มาเล่นกับ steph โอ้โห มันคงจะมีความสุขน่าดูเลยจริงๆนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิโตะกับมิเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ แฟนๆบาส NBA ตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าตามข่าวสถานการณ์ของ giannis กับ Milwaukee Bucks อยู่ค่ะ ก็คิดไม่ต่างกับพวกเราสองคนนะคะมิเดว่าถึงเวลาแล้วแหละค่ะที่ทั้งสองฝ่ายนะคะต้องแยกจากกันค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ยากแล้วค่ะและ
อืม ใช่
giannis ตอนนี้นะคะก็คือของล้ำค่าชิ้นสุดท้ายของ Milwaukee Bucks นะที่จะเทรดไปนะคะแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับคืนมาเพื่อสำหรับอนาคตในการสร้างทีมของพวกเขาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันค่ะว่าทีมไหนบ้างที่จะมีโอกาสเอาตัว giannis ไปร่วมทีมค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้อยากจะช้อปปิ้ง Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ผ่าน Product Link ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ลิงก์ไปที่ Shopee ค่ะแล้วก็เลือกซื้อสินค้าใดๆก็ได้แค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้แล้วค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยค่ะ เริ่มมาเลยค่ะเอมิเน่มีทีมไหนบ้างคะที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ giannis ไปร่วมค่ะ
คือก่อนที่จะไปพูดถึงทีมอื่นๆเนี่ยนะครับขอเล่าให้ฟังก่อนสถานการณ์ของ Milwaukee Bucks ในตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วทีมของพวกเขาไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเทรด giannis ภายในเส้นตายการเทรดที่จะถึงนี้ ถ้าเกิดเขาเก็บ giannis เอาไว้ แล้วค่อยไปลุ้นในช่วงปิดฤดูกาลทีมของพวกเขาจะมีออปชันทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าหลายต่อหลายทีมตอนนี้เนี่ยพอจบฤดูกาลปุ๊บเราจะเห็นว่ามีสิทธิ์ดราฟที่เพิ่มมากขึ้น มีหลายต่อหลายทีมมากๆ และประกอบกับตอนนี้เนี่ย ตัวของ giannis มีอาการบาดเจ็บนะครับเรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ ซึ่งประกอบกับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของทางทีมไม่จำเป็นที่จะต้องการคว้าชัยชนะ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ giannis ต้องการ giannis ต้องการลุ้นแชมป์ giannis ต้องการต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะ ตอนนี้ Milwaukee Bucks ต้องการที่จะแพ้เพื่อที่จะไปลุ้นสิทธิ์ดราฟของพวกเขาในช่วงปิดฤดูกาล อย่างไรก็ตามสัญญาของ giannis นะครับเมื่อจบฤดูกาลหน้านะครับไม่ใช่จบฤดูกาลนี้ ตัวของเขาจะเข้าสู่ Player Option นั่นหมายความว่าตัวของ giannis มีสิทธิ์เลือกที่จะไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดจะมีการเทรดเกิดขึ้นจริงๆ ทีมที่จะเอาไปนะครับจะต้องมั่นใจว่ามันเป็นทีมที่ giannis เขาต้องการจะอยู่ต่อ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญญาเช่าซื้อเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับคล้ายๆกับตอนที่ Raptors ได้คาวายเลเนอร์ดไปปีเดียว แต่ตอนนั้นเนี่ยได้ไปปีเดียวแล้วเขาคว้าแชมป์เราก็ไม่ได้การันมันไม่มีอะไรการันตีนะครับว่า giannis ไปปุ๊บเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ได้ทันที ดังนั้นทีมที่จะเอาไปก็ต้องมั่นใจว่า giannis พร้อมที่จะเซ็นสัญญาต่ออยู่ต่อกับทีมต่อไป ไม่อย่างนั้นสิ่งที่เขาเสียไปครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ดราฟไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอายุน้อยไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์การสลับการดราฟต่างๆ เท่ากับว่ามันสูญเปล่าไปเลยครับ
พอเวลาแอดมินเออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยนะคะ ทีนี้ค่ะพวกฝ่ายบริหารเนี่ยเขาคิดอย่างไรกันบ้างอะคะ
คือตอนนี้ทาง Milwaukee Bucks เองเนี่ยพวกเขาขยับยากมากๆนะครับ ตั้งแต่ที่มีดีลของ Jrue Holiday ดีลของเดเมียนเลเลอร์ดรวมถึงการเซ็นสัญญากับไมล์สเทอร์เนอร์ด้วยการจบสัญญาแล้วก็ยืดการจ่ายให้กับเดเมียนเลเลอร์ดพวกเขาต้องจ่ายให้กับเดมเนี่ยอีก 20.2 ล้านเหรียญต่อปีนะครับไปจนถึงปี 2030 ทำให้ในเวลานี้asset ต่างๆของ Milwaukee Bucks เนี่ยแทบไม่มีเหลือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ดราฟรอบแรกสิทธิ์การสลับการดราฟพื้นที่เงิน อันนี้คือความปวดหัวเหลือเกินทำให้พวกเขาเนี่ยติดอยู่แบบนี้ และถ้าเกิดไปมองถึงสัญญาของผู้เล่นในเวลานี้นะครับ 11 คนจาก 15 คนของทีมนะครับ roster ของทีม
อืม
Milwaukee Bucks สัญญาอยู่ที่ระดับแบบสัญญาขั้นต่ำ 2-5 ล้านเหรียญเท่านั้นเอง มีนักกีฬาอยู่เพียงแค่ 4 คนครับที่มีสัญญามูลค่าสูงๆ giannis อันเทโตกุมโปเนี่ย 54.1 ล้านเหรียญ ไมล์ส เทอร์เนอร์เนี่ย 25.3 คาคุสมาอีก 22.4 แล้วก็มาเป็นบ๊อบบี้ พอร์ทิส 13.5 ดังนั้นถ้าเกิดพวกเขาไม่เทรด
อืม
giannis อันเทโตกุมโปแล้วพวกเขาจะไปเอาอะไรดีๆกลับเข้ามาเพื่อไปต่อยอดในการสร้างทีมต่อไปในอนาคตล่ะครับ ไม่มีทีมไหนครับต้องการไมล์ส เทอร์เนอร์ขนาดนั้น ไม่มีทีมไหนต้องการคาคุสมาขนาดนั้น
อืม
ยังไงก็ต้องเป็น giannis ครับ จะช้าจะเร็วก็ตาม
พอฟังเอมินเอพูดแบบนี้แล้วนะคะนึกย้อนกลับไปค่ะสถานการณ์เนี่ยเหมือนกับ OKC เลยเนาะในปี 2019 ค่ะที่เขาตัดสินใจที่จะเทรดรัสเซลเวสต์บรูกนะคะแล้วก็พอลจอร์จค่ะใครจะเชื่อตอนนี้
ใช่
OKC คือแชมป์ NBA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ สิ่งที่แอดมินตูนพูดเนี่ยถือว่าเป็น pattern มากๆนะครับ ในปัจจุบันตอนนี้หลายต่อหลายทีมมากๆครับ ศึกษาการทำทีมของ OKC Thunder เป็นแบบอย่าง สิ่งที่ทีมตัดสินใจแล้วว่าจะเทรดนักกีฬาที่สุดยอดของทีมออกไปเนี่ย สิ่งที่ต้องการจะกลับมาแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องเป็นนักกีฬาอายุน้อยที่มีศักยภาพ ขอย้ำว่ามีศักยภาพนะครับ ตอน OKC Thunder ตอนนั้นเนี่ยเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ทุกคนก็รู้ดีว่าเขามีศักยภาพ
อืม
พวกเรา2คนไปนั่งดูเชในสนามตอนนั้นอยู่กับคลิปเปอร์ยังบอกเลยโอ้โหเด็กคนนี้นี่เก่งจริงๆ คือโดดเด่นมาก แต่ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าเชจะมาเป็น MVP จะมาเป็น Finals MVP ขนาดนั้น
อืม
จะมีการยิงระยะกลาง จะมีการเล่นที่เทพสุดยอดแบบปัจจุบันตอนนี้ นอกจากนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูงแบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ทีมต้องการก็คือสิทธิ์รับรอบแรกเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
สิทธิ์การสลับการรับเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
หรือว่าจะมีการเอาสิทธิ์รับรอบ2อะไรพวกคือเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ครับ นี่คือสิ่งที่ทาง Milwaukee Bucks น่าจะเล็งเอาไว้
แล้ว NBA คิดว่าตอนนี้ค่ะฝ่ายบริหารของ Milwaukee Bucks นะคะที่รับฟังข้อเสนอของทีมอื่นอย่างเข้มข้นเลยค่ะแล้วก็เริ่มรู้สึกโอเคแล้วและพร้อมที่จะเทรด giannis นะคะก่อนเส้นตายการเทรดนี้ค่ะคิดว่าทีมไหนมีโอกาสบ้างคือตอนนี้เพื่อนๆรอฟังอยู่ค่ะรอลุ้นอยู่ว่า giannis จะไปอยู่ทีมไหนนะ
คือถ้าเกิดพูดถึงโอกาสของ giannis ในการลุ้นแชมป์นะครับตัวของเขาควรจะอยู่ที่ฝั่งตะวันออก อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนก็ทราบกันดี
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดย้ายไปอยู่ฝั่งตะวันตกเนี่ยโอ้โหเขี้ยวลากดินทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น OKC Denver Nuggets นะครับมี Lakers มี Clippers มี Rockets มีอีกเต็มไปหมดเลยมี T-Wolves ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเขาอยู่ที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ giannis พอจะมีโอกาสลุ้นเข้าสู่ NBA Finals ง่ายกว่าทางฝั่งตะวันตกอย่างแน่นอน
อือหือ
และทางฝั่งตะวันออกตอนนี้ที่มีข่าวเข้มข้นมากๆนะครับก็คือ Miami Heat กับ New York Knicks ปัญหาคือ 2 ทีมนี้เนี่ยมีพวกสิทธิ์ draft มีพวก asset ต่างๆเนี่ยมันน้อยเหลือเกินครับ
อืม
มันไม่มากเพียงพอที่ทาง
ใช่
Milwaukee Bucks จะเอาไปต่อยอดในอนาคตได้อย่างแน่นอน แล้วก็มีทีมอย่าง Atlanta Hawks นะครับที่ถือว่ามีของอยู่มีสิทธิ์
อืม
draft มีทั้งนักกีฬาที่อายุน้อยพรสวรรค์สูง แต่ไม่แน่ใจว่า giannis อยากจะไปอยู่กับ Atlanta Hawks หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอย่าง Detroit Pistons Detroit Pistons เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีสิทธิ์ draft มีทั้งนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูง แต่ตอนนี้ Detroit Pistons ถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งทุกอย่างของพวกเขาดีมาก กล้าหรือเปล่าที่จะเอา giannis เข้าไป แล้วมันต้องทำให้เคมีในทีมเนี่ยอาจจะไม่ลงตัวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่ทาง Detroit Pistons ก็จำเป็นต้องคิดหันไปดูทางฝั่งตะวันตกกันบ้างครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเข้มข้นมากๆ เพราะว่ามีหลายต่อหลายทีมมากๆเลยนะครับที่อยากจะเอาตัว giannis เข้าไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็น Golden State Warriors เอง Minnesota Timberwolves นะครับ Houston Rockets หรือแม้กระทั่ง San Antonio Spurs ที่เป็นข่าวอยู่ณเวลานี้
ค่ะ
เรามาว่ากันเป็นทีมๆนะมาเริ่มกันที่ T-Wolves ก่อน T-Wolves เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โอกาสจะได้ giannis ไปค่อนข้างน้อยมากๆ เพราะว่าเขามีแค่สิทธิ์การสลับการ draft ปี
อืม
2028 ที่เหลือนี่แทบไม่มีเหลือแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นเอาไปเทรดแลกเอารูดี้โกแบร์เข้ามาเสียสิทธิ์ draft รอบแรกเยอะมากๆ นักกีฬาที่อายุน้อยพรสวรรค์สูงๆ ก็ไม่ได้น่าดึงดูดขนาดนั้น หันไปดูทาง Houston Rockets นะครับแม้ว่าทีมของพวกเขาจะมีสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์การสลับการ draft ไม่ได้มากมายขนาดนั้น แต่ Rockets มีนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูงเพียบว่าจะเป็นอัลเพเรนเชนกูนเอเมนทอมสันหรือแม้กระทั่งตัวของจาบรีสมิธจูเนียร์ริชเชพเพิร์ดคำถามคือ Rockets พร้อมหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าที่จะเทรดนักกีฬาเหล่านี้
อืม
เพราะว่า Bucks เนี่ยก็ต้องการอย่างเชนกุนแล้วก็เอเมนทอมสันแบบนี้อย่างแน่นอนครับ
ย้อนกลับไปค่ะมิเน่น่าสนใจมากๆเลยนะ ตอนที่ Milwaukee Bucks ได้แชมป์อะค่ะเขามีผู้เล่นอย่างไรคะเขามีผู้เล่นอย่างคริสมิดเดิลตันแบบนี้นะคะที่คอยปิดเกมค่ะ
อืม อืม
คอยช่วย giannis ในช่วงบีบๆช่วงท้ายเขามีผู้เล่นอย่างจูฮอยเดย์นะคะที่นอยเน้นเกมรับวงนอกให้แก่ giannis เนี่ยและนั่นนะคะก็คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ Milwaukee Bucks คว้าแชมป์ได้ทีนี้ค่ะสมมุติว่า
ใช่
Houston Rockets นะสามารถได้ giannis มาโดยที่ไม่ต้องเสียเอเมนทอมสันนะลองนั่งจินตนาการดูค่ะโอ้โหมี
อืม
KD แบบนี้ค่ะคอยปิดแต้มคอยแบบถือบอลตอนบีบๆท้ายเกม KD นี่สุดยอดยิ่งกว่าคริสมิดเดิลตันอีกนะเหมือนแบบ step up ขึ้นมานะไม่ต้องยิ้มหวานเราอะทำไมต้องยิ้มหวานขนาดนั้น
อืม <chuckles>
แล้วก็ยังคงมีเอเมนทอมสันนะที่คอยเล่นเกมรับอันนี้นี่คือเหมือนกับหน้าที่เหมือนกับจรูฮอยเดย์ถึงแม้ว่าประสบการณ์เขาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าก็ตาม
ใช่
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ตูนว่า Houston Rockets เนี่ยน่ากลัวแล้วแบบมีลุ้นแบบสุดๆเลยจริงๆค่ะ
ถูกต้องครับ Houston Rockets จะน่ากลัวมากนะครับเพราะว่า giannis กับ KD เนี่ยโอ้โห น่ากลัวนะ
โอ้โหไม่อยากจะจินตนาการเลยอะ
คือ KD ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าอายุเยอะก็ตามนะครับแต่ศักยภาพแล้วยังดูแฟนๆเชื่อว่าแฟนๆยังคิดว่าเหนือกว่าคริสมิดเดิลตันตอนนู้นด้วยซ้ำไปอ่ะ
ค่ะ อือฮะ จริง
อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าถ้าเกิดได้มาจริงๆจะคุ้มหรือเปล่ากล้าเสียไหมล่ะอะไรอย่างนี้
กล้าไหมล่ะตอนนี้เคมีกำลังดีนะ
ไม่เอาดีกว่า <laughs>
Rockets กล้าไหมล่ะเราก็ถึงถามไงถามแฟน KD ก่อนว่ากล้าไหมล่ะ
พอพูดแบบนี้นะครับเราไปดูกันทีมต่อไปครับทีมที่มีทั้งสิทธิ์ draft รอบแรกเพียบเต็มไปหมดเลยหรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่พรสวรรค์สูงนะครับก็เต็มทีมนั่นคือทีมอย่าง San Antonio Spurs รวมไปถึง OKC Thunder ด้วยที่ก็มีข่าวอยู่ว่า ให้ความสนใจอยากจะลองพูดคุยกับทาง Bucks ดูที่ข้อเสนอกับ giannis เป็นยังไงแต่อยากจะบอกว่า2ทีมนี้เนี่ยยกตัวอย่างอย่าง OKC ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยแกนหลักของพวกเขา3คนเนี่ยชัดเจนมากเชเจดับแล้วก็เชดโฮมเกรน
อืม
แล้วก็รายล้อมด้วยนักกีฬาเพียบเต็มไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่เขาสร้างกันมาตลอดส่วนตัวจึงรู้สึกว่า
ค่ะ
OKC ไม่น่าจะมีการเทรดหรือว่าไปทำให้ทุกอย่างที่เขาสร้างมาเนี่ยมันกลายมาเป็นดึง giannis เข้ามาร่วมทีมร่วมกับเชร่วมกับเจดับเชดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่ค่อยลงตัวมันดูไม่ ไม่ใช่เป็นเส้นทางเดียวกับที่ OKC เขาพยายามทำมาโดยตลอด ทีนี้เราไปต่อกันที่ San Antonio Spurs San Antonio Spurs เนี่ยถือว่าโอ้โหนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูงนี่เพียบเลยนะครับดีแลนฮาร์เปอร์สเตฟานแคสเซิลและยังมีอีกมากมาย แค่จินตนาการว่าถ้าเกิด giannis มาร่วมงานกับเวมบี้โอ้โหสยองทั้งทีมนะครับ
จริง
อันนี้นี่คือแบบ
ใช้คำว่าสยองเลยนะ
สยองทั้งทีมเลยนะครับจะเข้าไปข้างในเนี่ยมีแต่ตายกับตายอันนี้คือสิ่งที่
จริงๆ เออปวดหัวเลยค่ะ
ถ้าเกิดมาร่วมงานกันจริงๆ
อะฮะ
แต่ถ้าเกิดมองในมุมกลับกันนะครับ San Antonio Spurs ในเวลานี้เนี่ยคล้ายๆกับ OKC Thunder ก่อนหน้านี้เนี่ย คือเขาเป็นทีมที่ พัฒนาเร็วเกินกว่าที่ทุกฝ่ายคาดคิดอะจากทีมที่
อือฮึ
ฤดูกาลนี้เราคิดว่าถ้าเกิดเขาเข้าเพลย์ออฟได้นะเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ กลายเป็นทีมระดับหัวแถว กลายเป็นทีมระดับลุ้นเพลย์ออฟลึกๆ กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้เลย นี่คือสิ่งที่การพัฒนาทุกอย่างในทีม San Antonio Spurs เนี่ยมันทำมาอย่างถูกต้อง เราเคยเห็นทั้ง OKC Thunder นะครับอยู่ในจุดนี้เหมือนกัน พวกเขาไม่สนใจเลยอ่ะคือเดินหน้าด้วยทัพพลังหนุ่ม
ค่ะ
เชเจดับเชตพวกนี้เนี่ยเดินหน้าพลังหนุ่มให้ทุกคนเล่นร่วมกัน
อือฮึ
สะสมประสบการณ์ไปร่วมกัน เติบโตไปร่วมกัน แก้ผิดแก้ถูกไปร่วมกัน ไม่ได้หานักกีฬาที่เป็นระดับสตาร์ระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาเพื่อมันไปขัดจังหวะการเติบโตการสะสมประสบการณ์ของนักกีฬากลุ่มเหล่านี้
อือฮึ
ส่วนตัวจึงเชื่อว่า San Antonio Spurs ก็น่าจะเดินหมากแบบเดียวกับ OKC เขายังไม่น่าจะสนใจดึง giannis เข้ามาร่วมงานในเวลานี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเติบโตไปด้วยกันแบบนี้น่าจะเข้มแข็งมากกว่า นี่คือสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารของสเปอร์น่าจะคิดอยู่
ในจุดนี้ตูนก็คิดแบบ NBA เหมือนกันนะคะตูนคิดว่าทั้ง OKC แล้วก็ Spurs เนี่ยมาดีแล้ว พวกเขาทั้งสองทีมนะคะ ไม่น่าจะลุยในการตลาดการเทรดของ giannis ครั้งนี้แล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ เราไปถึงทีมนี้เลยค่ะ NBA Golden State Warriors นะคะ เพื่อนๆรอคอยมาค่ะ NBA ตูนรู้ว่า NBA อยากจะให้ giannis เนี่ยมาอยู่กับ Warriors เพราะว่า NBA เนี่ยพูดเสมอเลยถ้าหากว่าทางผู้บริหารของ Golden State Warriors เนี่ยอยากจะวัดพลังเฮือกสุดท้ายของ Steph เนี่ยมีเท่าไหร่มันก็ต้องลุยกันแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะถ้าเกิด giannis จะมากับ Warriors เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่แฟนๆอย่างพวกเราจะได้เห็น giannis มาเล่นกับ steph โอ้โหมันคงจะมีความสุขน่าดูเลยจริงๆนะ
เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยแหละครับ มาถึงจุดนี้แล้วครับ โอกาสมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย Golden State Warrior มีเท่าไหร่ควรจะต้องใส่ให้หมดเลยนะครับ พวกเขามีสิ่งที่ทาง Milwaukee Bucks ต้องการค่อนข้างครบนะไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ draft ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์ก็มี ขอพูดถึงเรื่องสิทธิ์ draft ก่อน Golden State Warrior เนี่ยมีสิทธิ์ draft รอบแรกถึง 4 สิทธิ์นะครับ ปี 2026 2028 2030 2032 แต่ว่าปี 2030 เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนั่นคือมันจะต้องอยู่ในอันดับ1ถึง20 ถ้าเกิดหลุดไปเป็น 21ถึง30 ปุ๊บเนี่ยสิทธิ์นี้จะเป็นของ Washington Wizards เพราะว่าดีลของ Warrior เคยมีการตกลงกับไว้ก่อน ตอนที่เทรดจอร์แดนพูลไปแล้วก็มีคริสพอลมา และพวกเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการสลับการ draft พ่วงเข้าไปอีกด้วยนะครับ และพวกเขาก็ยังมีสิทธิ์การสลับการ draft พ่วงไปให้กับ Milwaukee Bucks เพิ่มขึ้นอีกด้วย ทีนี้มาดูในส่วนของนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์ในทีม แน่นอนครับว่ายังไงก็ต้องเป็นโจนาธานคูมิงกา มีโมเสสมูดดี้ มีแบรนดินโพเชมสกี้ หรือว่าจะเอาใครมาพูดคุยกัน Warrior เนี่ยพร้อมเลย ทุกอย่างเพื่อที่จะเอา giannis เข้ามาร่วมทีม และที่สำคัญสัญญาของจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมูลค่าเท่ากับ giannis อันเตโตคุมโปเป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงทีมที่ในช่วงเส้นตายการเทรดนี้นะง่ายที่สุดสะดวกที่สุดในการเทรดกับ
อืม
Milwaukee Bucks ก็คือ Golden State Warriors เนี่ยแหละครับ
อุ้ยโอ้โหฟังแบบนี้แล้วเพื่อนๆนั่งฟังไปนั่งยิ้มเลยนะคะเนี่ย
เท่านั้นยังไม่พอไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าตอนรอจนจบฤดูกาลปิดช่วงปิดฤดูกาลนะครับสิ่งที่ Golden State Warriors เสนอให้เนี่ยก็คือแบบเดียวกันเป๊ะเลยสิทธิ์รับรอบแรกสิทธิ์การสนับสนุนนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูงเหมือนกันทุกอย่าง
อือ
ดังนั้นจะรออะไรครับมีตอนนี้ลุยเข้าไปเลยครับ
จริง จริงค่ะพอเวลาแอดมินเอพูดแบบนี้นะคะบอกว่าจะต้องจัดเต็มแพ็กเกจมันจะต้องใหญ่แอดมินเอก็จัดแพ็กเกจมาค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพ็กเกจมันจะประมาณไหนนะคะ Golden State Warriors ค่ะก็จะส่งจิมมี่บัตเลอร์โจนาธานคูมิงกาโมเสสมูดดี้นะคะหรือว่าจะเป็นแบรนดอนโพเชมสกี้สิทธิ์ draft รอบแรก4สิทธิ์ค่ะของปี 2026 2028 2030 2032 สิทธิ์การสลับการ draft รอบแรกค่ะส่วน Bucks นะคะก็จะส่ง giannis อันเทโตคุมโปค่ะบ๊อบบี้พอร์ติสหรือจะเป็นคาร์ลคูสมานะคะแต่แอดมินเออยากจะให้เป็นคาร์ลคูสมาค่ะแล้วก็ธนาซิสก็น่าจะพ่วงมาด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะแพ็กเกจนี้
คือถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยตัวของ giannis เองน่าจะมีผลน่าจะบอกกับทีมว่าเขาโอเคเขาอยากจะไปอยู่กับ
ค่ะ
Golden State Warriors เพราะอย่างที่บอกกับเพื่อนๆตอนต้นแล้วว่า
อื ม
Milwaukee Bucks จริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเทรด giannis ในภายในเส้นตายการเทรดครั้งนี้แต่อย่างที่พวกเราก็หลายฝ่ายก็คาดคิดนะครับอยู่ต่อไปเนี่ยบรรยากาศในทีมอะไรหลายต่อหลายอย่างตอนนี้เนี่ยมันอึมครึมมันไม่โอเคเลยก็จึงคิดว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าจะมีการเทรดจริงๆดีลที่ได้มาครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่ามันน่าจะเพียงพอในการเดินหน้าต่อให้กับ
ค่ะ
Milwaukee Bucks สร้างทีมต่อไปในอนาคตหลังจากหมดยุคของ giannis ได้โจนาธานคูมิงกาเองเขาก็มีพรสวรรค์นะครับคราวนี้เนี่ยไปปล่อยของให้เต็มๆเลยจิมมี่บัตเลอร์ในอดีตก็เคยเล่นที่มหาวิทยาลัยมาร์เก็ตก็อยู่ที่มิลวอกกี้ด้วยดังนั้นมันก็เป็นทีมมันเป็นพื้นที่ที่เขาคุ้นชินอยู่แล้วหรือว่าจะเป็นโมเสสมูดี้หรือว่าจะเป็นโพเชมสกี้เนี่ยต้องคุยกันว่าจะเป็นใคร
ค่ะจริง อืม
คิดว่าไม่ต้องไปทั้งสองคน คนใดคนหนึ่งจะเป็นใครก็ตามนะครับสองคนนี้ก็ถือว่ามีศักยภาพไปช่วยงานทีม
อืม
Milwaukee Bucks ได้อย่างแน่นอนหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors นะครับไม่มีทางเลือกไหนครับที่ดีเท่ากับ giannis อันเตโตคุมโปอีกแล้วล่ะครับมองไปเป็นจะเป็น AD ก็เจ็บบ่อยจะเป็นโดมันทัสซาโบนิสก็ยังไม่สุดขนาดนั้นหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มาปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ได้สร้างความแตกต่างมันยังไม่ได้สร้างโมเมนตัมที่จะสามารถทำให้ทีมทะลุไปจนถึงรอบลึกๆหรือว่าจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ได้เท่ากับ
ค่ะ อืม จริงๆ
giannis ขอให้ giannis หายกลับมาครับก่อนจะเพลย์ออฟก่อนจะ ลุ้นเพลย์อินเบียดเข้าเพลย์ออฟอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครอยากจะเจอหรอกครับเพราะว่า giannis รวมกับตัวของ steph เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดจริงๆนะครับเพราะว่าตัวของ giannis ทุกคนทราบกันดีว่าเป็นคนที่ทะลวงวงในโจมตีห่วงดีที่สุดของลีกในเวลานี้เขาเป็นคนที่ดึงผู้เล่นทีมตรงข้ามเข้ามาประกบเขายามที่เขาทะลวงห่วงมากที่สุดของทีมของลีกในขณะที่ทางสเตฟเฟน
อืม
curry เนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่าเป็นคนที่ยิง3ดีที่สุดในโลกใบนี้เขาเป็นคนที่ดึงคนประกบ แม้กระทั่งตอนที่ไม่มีบอลเนี่ยเยอะที่สุดของลีกพอ2คนนี้มารวมกันเนี่ยโอ้โหค่าพลังมันสุดจริงๆนะครับเหมือนในหนังจีนเนี่ยคนนึงทะลวงข้างในติดปุ๊บดีดออกมาเสร็จ steph ทางโซนเยอะๆพื้นที่มันก็กว้างขึ้น วิ่งป่วนไปป่วนมาพื้นที่มันมากขึ้น giannis ก็ทะลวงวงในโจมตีห่วงก็ง่ายขึ้น อันนี้คือภาพที่เราเห็นสตีฟเคอร์เดมอนกรีนก็คงจะมีแผนในการส่งการ run play สวยๆ งามๆ เล่นง่ายมากขึ้น จุดนี้เนี่ยแหละครับมันจะทำให้ทาง steph สามารถเค้นพลังที่ตัวของเขาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยระดับ All NBA นะมันจะยืดได้อีกนานแค่ไหน แน่ๆ คือฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้ามีโอกาสอีก อันนี้เนี่ยครับคือสิ่งที่ทาง
ค่ะจริง
Warrior ควรจะทุ่มให้หมดเลย
มาค่ะเพื่อนๆ อีกไม่กี่วันค่ะ เส้นตายการเทรดตามเวลาของบ้านเรานะก็คือวันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ เรามารอลุ้นกันว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย แฟนๆ Warrior จะได้มีความหวังได้ giannis ไหมหรือว่า
อืม
giannis จะเลี้ยวผิด
อืม
<laughs> เลี้ยวไปนิวยอร์กนิกส์หรือว่าจะเลี้ยวยิ่งผิดหนักเลี้ยวไปLA
อืม
Lakers เอ้ย ไม่ใช่ เอาค่ะเพื่อนเรามารอลุ้นกันนะคะคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ